สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาเที่ยวที่ amsterdam ประเทศ netherlands นะคะ
และคุณรตีจะพาไปชมเมืองและชมวิวทั่วๆไปของเมือง amsterdam ค่ะ แต่วันนี้ในช่วงนี้นะคะ อากาศครึ้มๆหน่อย มีหมอกมีเมฆนะคะ ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นัก แต่ยังไงก็มีวิวสวยๆให้พวกเราชม เดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยค่ะ ที่บริเวณนี้นะคะเป็นที่จอดเรือ เก่าๆนะคะ ที่ผู้คนในเมือง amsterdam ใช้มาก่อน อย่างเช่นเรือลำนี้นะคะแอนนาโซเฟีย นี่เป็น sleep boat เป็นเรือเอ่อเรือสำหรับนอนสำหรับอยู่อาศัยนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ค่ะ แล้วก็เรือลำอื่นๆด้วยนะคะโน้นจอดยาวไป ฝั่งโน้นค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในเมือง amsterdam เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเต็มไปด้วยคลองนะคะ เช้าเช้ามาหรือตลอดทั้งวันก็จะเห็นสภาพแบบนี้ค่ะ มีเรือล่องไปมาทั้งเรือขนส่งทั้งเรือนักท่องเที่ยวนะคะ